สวัสดีครับพบกับผมเป็กอีสานอ้อยต้อยครับมื้อนี้มาเปิดในคลิปบรรยากาศยามมื้อคืนครับ บ่แม่นพ่อพุ่มพูดอก ค่ำแล้วล่ะ 3 ทุ่มแล้วครับตอนนี้ มื้อนี้มาหาจับเขียดน้อยคือเก่าครับ ขออภัยในกล่องสั้นครับผม นี่พระเอกของเขาหนุ่มแมนนะครับหมูผมนี่แหละ เป็นไดได้บ่ มื้อนี้
เท่าที่เห็นนะครับ
โอ้ยเครื่องขวดครับ
มันก็สิมีแหน่บ่มีแหน่ล่ะครับ
<laughs> ของผมเมื่อยแล้วมื้อนี้ได้เท่านี้ละ <laughs>
ไฟก็เริ่มรี
เพราะออมนี่แหละครับ
โอ้ยน้าเขียดกับบันไดห้าขวดเลย
<laughs> มื้อนี้พระเจ <laughs> มื้อนี้พระเจมันเล่นทง <laughs> เห็นแต่ดัก นี่ครับ โอ้ยเฟียงหนาเนาะนี่ก็ได้
น้าไว้เก็บไฟก่อนครับ
ทางใด ลงไปทางใต้อ่ะ เดี๋ยวจังค่อยว่ากัน
เก็บหัวเก็บหัว
เฮ้ย ยัง เฮึบเฮึบ ยังอ่ะ
เขียดโม่
ใส่เอามาโชด
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
โอ้ยเขียดอีโม มื้อนี้เขามาหาเขียดน้อยครับฟุกพอเขียดอีโมกาสิเอาคือเก่าครับ ไปอ้อมใส่กันก็ได้
ดีอยู่ว่า เสียงมันหนาเพราะว่าเขียดอีโม่มันหมุนยากครับบอกเลย
แต่คันได้หมุนแล้วมีจัดมันนะ
แม่นครับต้องหาตัวใหญ่ครับ
ฮะ เตะเอาจังซี่เหรอครับ นี่ครับย่าง เตะไปเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะบ่เห็นหรอกครับมันเป็นเขียดน้อยนะครับ เขียดอันเอียงก็ท่านแม่น
อันเขียดอีเอครับ
เขียดอีแอะเขียดน้อยเขียดอีแอะครับนี่ สละ ว่า เห็นตัวคือบ่เห็น
โอ้ยได้ยินแต่เสียง
นี่ครับเนี่ยเห็นบ่ นี่ตัวแดงๆเนี่ย ผมจับบ่ได้ดอก มือเต็มเบิด <laughs> มือนี่เมื่อยแล้วล่ะ เลยถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ กะ ที่ผมหายไปนะครับเพราะว่า ยากงานนะครับหลายอย่างอยู่เฮ็ดกองเข่าเนาะครับขาย อันนี้ขายเฮ็ดขายอยู่น้ำบ้านแหละครับ แต่ถ้าใครสนใจนี่ติดต่อได้ครับเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ให้เด้อขึ้นเบอร์ติดต่อให้ครับ เดี๋ยวคุยกัน แต่ว่ามื้อนี้มาหาไต้เขียด <laughs> ต่อครับ คุณยายบ่ได้ไปหาปลาดอกมื้อนี้ หนาวแล้ว ปีนี้นี่หนาว เบิดฤดูหนาวเลย ปีกายนี่หนาวอยู่เดือนเดียว
ปีนี้หนาวโดน
มื้อนี้มาก็ลมเย็นเชี่ยๆ อยู่ครับนี่
โอ้ย
ยัง ป๊าด
โอ้ย บ่แม่น
หนุ่มแมนหาเก่งครับ หนุ่มแมนหากินมัน นี่เซียนแมนมาตั้งแต่ยุคเปิดช่องใหม่ๆ พุ้นครับ ผมก็เห็นหน้า เอาเหยียบไป แนมบ่เห็นนำเด้นี่
โอ้ย ได้ยินแต่เสียง
เสียงมันเต้นออก จักว่าไปไส
ตามมัน
ตามมันครับ มันบ่แม่นของเฮาดอก อย่าไปเตะถืกระเบิดเด้อข้างหน้าน่ะ
แต่ดินก็ซุ่มดี ดินซุ่มดีมันก็ เอาดินข้างล่างซุ่ม
ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วครับ มันดึกแล้ว มันนั่น เขียดบ่ค่อยออกแล้วล่ะ
เพิ่งเริ่ม
ครับ มันอากาศมันเย็นครับมื้อนี้ ประเด็นคืออากาศมันเย็น
โอ้ เป็นไงเนาะ ทางเกี่ยวเนาะ
เป็นไงล่ะ ทางเจ้เป็นไง ทางพุ่นมีอยู่บ่ เอาครับ ไปทางน้ำเจมันก็ได้บุ ไป ย่างเตะไปเรื่อยๆ ซ้ำบ่พอไงกบเนี่ยเนาะ
นี่แหละตรงนี้กบ ขอบซากนี่
เบิ่งกันเรื่อยๆ ครับผม
โอ้ ลูกปุ๋ยตายตายตาย
นี่นะครับ วิธีการหาก็ก้มๆ เงยๆ เนี่ย ผู้ใดสายตาบ่ดีกันบ่ค่อยเห็น ต้องให้มันเต้นก่อนพุ้นแหละ
บ่ มาบ่นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวว่าไร
นี่ครับ เจ้าของสถานที่ครับ เจ้าของสถานที่พามาแล้วจะค่อยกล้ามาครับ
เขามีตกปลาด้วย
เจ้าของที่อยู่ดอก บ่ ฮะ
ต้องพูดจริงว่ะ
บ่มี
มึงมีกูสิก้มเก็บสิบักคาม
เอาเสียแม่นเอา เอาได้มันบ่เอา
ลึกมือ โอ้ยตาล
โอ้ย เขาได้พูละพอออมเท่าเหลวนี่แม่เนาะ สุเทียเขาได้เทียละเต็มขวดพูนแล้วเนี่ย
มันบ่ทันได้หอดน้ำเป็นสี่เขาเก็บมากกวน
เนาะมันยังตัวน้อยๆนึงเนาะนี่
แม่น ตัวจริงตั้งน้ำตาแล้วครับ
ตอนเดือนมีนาครับกลางเดือนมีนาประมาณเดือนมีนาเมษาประมาณนั้นนะครับ
โอ้ยอดว่าเนี่ยหอดคุณเนี่ย คือปีฝนก็ตกมาก่อน
จานแล้วตามท้องนา บ่มีวะ
มันย่างไปยังเมื่อกี้นะ
ย่างไปเบิ่งไงว่ามันสิมีบ่
โอ้
นี่ครับโอ้ยมาซ้ำ มาสองหนุ่มกับเจกหนึ่ง <laughs> เจ้าของที่แหม เจ้าของสถานที่เนาะ
มึง ตรงนี้บ่แม่นหน้ากู ฟังกูหน้ากู ฟังนี่หน้านี่ใช่ไหมวะ หน้าแก้วหน้ากับลงมา
อืม
โอเค
แต่ว่าเราปล่อยเซา
อืม เงิน
ผมมีแต่ย่างไปน้ำมูเนี่ยแหละเนี่ย
โอ้ยไปออกมาสองหัวกับบุกลุ่มเว้ย
โอ้ย ผลออกไม่เป็นจังซี่ล่ะเดี๋ยวฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวมันก็ได้เอง
มูมันตายเกิดหมูว่าอยู่ใส่ไฟ
ปกตินี่ถ้าเฮามาใหม่ๆนี่โอ้ยวินเนาะแม่นเนาะ
วินครับวินแต่กี่หมูหลาย รูปเดียวนี่เบิดซะหมดเลย
เออ ลง ลงในสาจะว่า อิหยังก็ย่างอ้อมรอบเดียวนึงก็เบิด
คนหลายแฮง
เซียนระดับคุณยายก็ไปน้ำผมล่ะครับแต่ว่าอั่น ผัดแห่งอันเพิ่นบ่ได้อยู่โดนครับ
กูบอกสอบเพิ่นอยากนอน
เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นอยากนอน <laughs> อันนั้นเซียนของแท้ครับ <coughs> ของพวกผมนี่เป็นรุ่นต่อพวกเพิ่นครับ เขามีหน้าที่มาเบิกไม้ ว่าเป็นจั่งใด
เต้น TikTok ก็คือสิคืออยู่แหล้วเนาะ
อืม
ไม่อยากอาบน้ำว่าสิพาอาบน้ำบ่อาบน้ำเลย เอาสบู่ถูหำแล้วนอนเลย ลานบุญ
อยากนอนเนี่ยเลย
ไปแล้วครับ <laughs> เริ่มเมื่อยแล้ว
อยากนอน
ไปไปไป
เหยียบสิเข้า4 ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้
บ่ชูของเซียนเลย
เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าสามคนนี่จะได้ ผู้ละเท่าใดครับ
เบิกอะเอาเป็กอะ
นี่แหละครับผลสรุปของมือนี้เอามาตั้งเบิ้งร่วมกันดู
ปลาขวดเสีย
โอ้ยของผมนี่ได้หน่อยแม่นบ่หรือมันได้เท่าๆกัน
กูกับมึงได้เท่ากันละเอ้ยนายกับฉันได้เท่ากันแหละ
อันนี้ของเจน็อตครับ
อย่าเอ่ยกูเจียเขาขอร้อง
<laughs> อันนี้ของ
มันสิออกหรอแมน
เซียนแมนครับ
มันสิออกแล้ว
นี่เซียนแมนได้หลายกว่า
ยัง
ของผมได้หน่อยกว่าเนี่ย
อันใดออกนะ
มันน่ะซื้ออยู่มึงนะ
เอาออกบ่ได้ดอกอัดนั่น
นี่ครับ วัดด้วยความหนักครับน้ำหนักนี่ ของเซียนแมนนี่หนักบันไดนี่โอ้ยเซียนแมนได้หลายกว่าครับ
โอ้เขียดอีโมหลายครับ
<laughs> หนักเขียดดิโมเต
แลนน้ำแลนกุบเขียดอีโมก่อนหมู่
ไป
ไปครับ
เอาผลสรุป
เอาละครับขั้นมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้น้ำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ